สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรายการไมค์หมดหนี้ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาหลังจากน้องแก้มเสียแชมป์ให้กับหนุ่มจากสงขลาน้องเรนธีรเทพก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจพอสมควรไม่คิดว่าน้องจะอำลาเวทีที่หนึ่งร้อยสามสมัยแต่การแข่งขันย่อมมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ที่ไม่ธรรมดาต้องหนุ่มน้อยเสียงหวานคนนี้น้องลีโออธิปในช่วงที่ต้องให้กำลังใจกับพี่แก้มต้องบอกว่าน้องเป็นอีกหนึ่งคนที่ให้กำลังใจพี่แก้มได้ดีมากๆน้องเป็นคนที่มีพัฒนาการในด้านความคิดได้ดีขึ้นเรื่อยๆคิดเก่งขึ้นเรื่อยๆ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อๆแม่ๆหลายท่านน่าจะได้ฟังในรายการแล้วนะครับลองฟังอีกสักครั้งก็แล้วกันนะครับกับกำลังใจที่น้องลีโอส่งให้กับพี่แก้มในวันที่น้องแก้มเสียแชมป์นะครับลองฟังดูนะครับ
ผมภูมิใจในตัวพี่มากที่พี่ไม่หมดความพยายามแล้วก็ความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อครับ ก็อยากให้พี่สู้ๆต่อไป ผมเชื่อว่าพี่ทำได้แน่นอนฮะ คือตอนนี้พี่จบจากมหาลัยไมค์หมดหนี้แล้ว ต่อไปเป็นการฝึกงานแล้วก็ทำงานจริงฮะ สู้ต่อไปครับ
และนี่ก็เป็นแนวคิดดีๆของน้องลีโออธิปในรายการไมค์หมดหนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากไมค์หมดหนี้และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ